สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเมื่อยคอบ่าไหล่หรือว่าปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสจะไปร้านนวดร้านสปา หรือว่าไม่อยากออกไปเพราะว่ากังวลเรื่องโควิดนะคะ อยากจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าตัวนี้นะคะ MiniGun นะคะ เครื่องนวดขนาดมินินะคะของ InnoHealth ค่ะ
ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่ามินิค่ะ ขนาดของเขาก็กระทัดรัดมากๆเลยนะคะ บรรจุพร้อมอุปกรณ์นะคะ มาในกล่องนี้กล่องเดียวเลยค่ะ
ลองเทียบกับมือฟอร์ดูนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ แล้วก็เป็นกล่องเรียบร้อยแบบนี้มีซิปรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ ปึ้ง เปิดออกมานะคะ ด้านนี้จะมีเอ่อเป็นสายต่อนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆเนาะ แล้วก็ นี่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อล็อกเก็บของอย่างเรียบร้อยนะคะ เผื่อถ้าวันไหนเราพกไปอย่างเงี้ย เราใส่กล่องไปแบบนี้ได้เลยนะ เขาก็เอ่อมีช่องนะคะ เก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ
ในเซตนะคะเขาก็จะมีหัวมาทั้งหมดให้ สี่ แบบนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกได้ลองใช้ตามที่ต้องการเลยนะคะ แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานได้จาก คิว อาร์ Code นะคะ ที่เขาจะแนบมากับผลิตภัณฑ์ค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือตัวเครื่องนวดนะคะ MiniGun นะคะ ซึ่งค่อนข้างมีน้ำหนักนะ แต่มันไม่ได้หนักมากนะคะ feeling เหมือนเราพก power bank นั่นแหละค่ะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่กดตรงปุ่ม power ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องก็จะทำงานทันทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถปรับระดับได้อีกด้วยนะ นี่ระดับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ตัวเครื่องนวดก็จะทำงานหนักมากขึ้น นี่ค่ะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเขามินินะคะ มันก็คือมินิจริงๆนะ ขนาดเหมือนแบบ เอ่อถือไปที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นกันใช่ปะลักษณะเหมือนปืนนะคะ วิธีการใช้งานคือใช้ง่ายมากๆ แค่กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะคะ เครื่องก็ทำงาน มันก็คือจะแบบว่าสั่นๆอะไรอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาเอ่อเจ้าตัวหัวจุกตรงนี้นะที่เราแบบเลือกไว้นะ ก็เอามาแบบกดตามจุดต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราเมื่อยนะคะ คือมันจะดีขึ้นมากจริงๆนะ คือฟอแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบว่านั่งหน้าคอมนะแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเมื่อยจังเลยนั่งทำงานออฟฟิศนะ หรือว่าแบบตัดต่ออย่างฟอเนี่ยชอบแบบตัดต่อชอบแต่งภาพอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ บางทีเราค้างอยู่ท่านี้นานๆ รู้ตัวอีกทีนึงคือแบบเมื่อยมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเจ้าตัว MiniGun ตัวนี้นะคะ ก็สามารถกดซื้อนะคะ ที่ลิงก์ตรง description ของฟอได้เลยนะคะ ฟอฝากลิงก์ไว้แล้วนะคะ นั่งทำงานนานๆก็ลุกขึ้นมาแบบจิบน้ำนะคะ บิดซ้ายบิดขวานะคะ หรือว่าหยิบเครื่องนวดมายืดเส้นบ้างก็ดีนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่มีปัญหาสุขภาพแบบเรื้อรังนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย